สวัสดีครับ ผมดรรอบรู้ นักวิชาการด้านสุขภาพ หากพูดถึงการดำรงชีวิตของผู้คนในทุกวันนี้ เราจะพบว่าการดูแลสุขภาพคือเรื่องสำคัญที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้าม และมีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับการดูแลและเสริมสร้างสุขภาพอย่างแท้จริง ปัจจุบันผู้คนดำรงชีวิตในสภาวะที่เต็มไปด้วยมลภาวะหลายด้าน ก่อเกิดความเครียดแฝง ไม่ว่ารูปแบบของเวลา การทำงาน อาหาร และอากาศ มันเป็นสาเหตุเร่งรัดให้เราเดินในเส้นทางของโรคภัยไข้เจ็บ จะดีกว่าไหม หากเรารู้เท่าทัน ป้องกัน พร้อมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆ ด้วยการรับประทานสารอาหารดีๆ ที่มีประโยชน์และจำเป็นต่อร่างกาย และมักจะมีคำพูดในหมู่คนที่ดูแลสุขภาพว่า ให้รับประทานอาหารเป็นยา ดีกว่ารับประทานยาเป็นอาหาร คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับสารอาหารหลักๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายกันบ้าง ผมอยากแนะนำสารอาหารจากต้นอ่อนข้าวสาลี หรือวีทกราส ซึ่งพืชที่มีใบสีเขียวเข้ม มีสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย จากการวิเคราะห์ปริมาณสารอาหารต้นอ่อนข้าวสาลี ประกอบด้วยคลอโรฟิลล์ถึง70%โดยที่คลอโรฟิลล์นั้นเป็นสารที่มีโครงสร้างใกล้เคียงกับฮีม ที่ร่างกายนำไปใช้ในการสร้างฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง ป้องกันการเกิดภาวะโลหิตจาง ช่วยให้สมองและเนื้อเยื่อของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดรเบนจามิน กรูสกิน ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยทางการแพทย์เมาท์ซีนาย ชิคาโก และศาสตราจารย์ประจำภาควิชาพยาธิวิทยา มหาวิทยาลัยฟิลาเดลเฟียเทมเปอร์ ได้กล่าวไว้ในวารสารเกี่ยวกับการผ่าตัดของสหรัฐอเมริกาว่า คลอโรฟิลล์มีคุณสมบัติในการดีท็อกซ์หรือขับล้างสารพิษและโลหะหนักต่างๆ ออกจากร่างกาย อีกทั้งยังมีคุณประโยชน์ช่วยฆ่าเชื้อโรค ทำให้การอักเสบบรรเทาลง ช่วยสมานแผล ช่วยในการปลูกถ่ายผิวหนัง รักษาอาการไซนัสอักเสบเรื้อรัง รักษาอาการหูน้ำหนวกเรื้อรัง รักษาอาการเส้นเลือดขอด และโรคติดต่อทางผิวหนังอื่น ๆ และในวีทกราสยังมีเอนไซม์ที่สำคัญหลายชนิด เช่น เอนไซม์ซูเปอร์ออกไซด์ดิสมิวเทสหรือ SOD ที่ช่วยชะลอความแก่ และทำหน้าที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดอัตราการถูกทำลายของเซลล์จากสภาพมลภาวะในปัจจุบัน นอกจากนั้นก็มีเอนไซม์สำหรับย่อยอาหาร และเอนไซม์สำหรับเผาผลาญ ในร่างกายของเรามีเอนไซม์อยู่อย่างจำกัด และเราต้องสูญเสียเอนไซม์ที่ใช้สำหรับการย่อยในทุกๆวัน ซึ่งถ้าเรามีเอนไซม์สำหรับการย่อยไม่เพียงพอ ร่างกายก็จะใช้เอนไซม์ในการเผาผลาญพลังงานมาช่วยในการย่อยต่อ และถ้าเอนไซม์ในการเผาผลาญอาหารเกิดมีน้อยลง ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมาก เพราะจะทำให้ร่างกายผลิตเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆ ลดลง การเผาผลาญสารอาหารและการสร้างพลังงานก็เสื่อมลง ภูมิต้านทานน้อยลง การเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของอวัยวะต่างๆ ก็ด้อยลงไป จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการป่วยในแทบทุกโรค เช่นกัน หากเอนไซม์ย่อยโปรตีนมีไม่มากพอ หรือลดน้อยเสื่อมลงไป โปรตีนที่ย่อยไม่สมบูรณ์ก็จะรั่วซึมเข้ามาในระบบเลือด และกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ร่างกายคิดว่าเป็นศัตรู จึงสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาทำลายโดยเฉพาะ ซึ่งก่อให้เกิดโรคต่างๆ ตามมา เช่น การแพ้อาหาร โรคปวดข้อรูมาตอยด์โรคแพ้ภูมิตัวเอง และในวีทกราสยังมีกรดอะมิโนกว่า 17 ชนิด และวิตามินต่างๆ มากมาย อาทิ วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C และยังพบว่าในต้นอ่อนข้าวสาลีนั้น ประกอบด้วยแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมาย เช่น แคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูก แมกนีเซียมมีความสำคัญต่อการทำงานของเส้นประสาทและกล้ามเนื้อ สังกะสีช่วยในการทำงานของสมอง โพแทสเซียมช่วยควบคุมสมดุลของน้ำในร่างกาย และช่วยทำให้หัวใจเต้นเป็นปกติ ซัลเฟอร์มีความสำคัญต่อสุขภาพผม ผิวพรรณและเล็บ และโคบอลต์เหล็ก ฟอสฟอรัส และโซเดียม ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง และระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย นอกจากนี้ก็มีพืชอีกชนิดหนึ่ง ที่มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายไม่แพ้กัน ก็คืออัลฟาฟาพืชตระกูลถั่วที่มีรากหยั่งลึกลงไปในดิน ยาวมากถึง 130 ถึง 150 ฟุต จึงสามารถดูดซึมและสะสมสารอาหารที่มีอยู่ในดินเอาไว้มากมายกว่าพืชชนิดใดๆ เป็นผลให้อัลฟาฟาเป็นพืชที่มีส่วนประกอบของสารอาหารต่างๆ มากมาย มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายถึง 8 ชนิด และที่สำคัญเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ด้วย และยังมีวิตามิน A B1 B6 B8 B12 C D E K P และ U รวมทั้งยังประกอบไปด้วยแร่ธาตุอีกหลากชนิด เช่น ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม สังกะสี เซเลเนียม และแมกนีเซียม เป็นต้น และยังมีเอนไซม์หลักๆ ที่ร่างกายต้องการอีกถึง 8 ชนิด คือไลเปส อะไมเลส โคกูเลส อิมูนซิน อีเวอร์เคส เปอร์ออกซิเตส แพคติเนส โปรตีส ซึ่งล้วนแต่เป็นสารที่ให้คุณประโยชน์ต่อร่างกายด้วยกันทั้งนั้น สรุปได้ว่าอัลฟาฟาเป็นพืชตระกูลถั่วที่ช่วยบำรุงสุขภาพ ปรับสมดุลฮอร์โมน ลดระดับคอเลสเตอรอล ป้องกันการเป็นโรคข้ออักเสบ และป้องกันการเป็นพิษในระบบย่อยอาหาร ดังนั้นหากเราได้รับแร่ธาตุที่ได้จากวีทกราสและอัลฟาฟานี้ เราสามารถลดการเสี่ยง และป้องกันการเกิดโรคภัยต่างๆ โดยเฉพาะโรคเสื่อมถอยได้เป็นอย่างดี อย่างนี้แล้ว คุณจะไม่ให้วีทกราสและอัลฟาฟาดูแลสุขภาพคุณเหรอครับ